เรามายืนอยู่ที่ปราสาทพรำ มีกรอบประตู ทำด้วยหินทราย และอาจารย์สันสุนติก็ได้ วัดดูว่า ปราสาทหลังนี้หันปราสาทประธานหันหน้าไปที่ไหนนะครับ
ทิศตะวันออกแท้ที่มุมกวาด 90 องศาครับ
แล้วปราสาทบริวารมี
แล้วปราสาทบริวารเนี่ยเขาจะหันตรงข้ามกันไปที่ทิศตะวันตกแท้ เดี๋ยวผมจะไปจับให้ดูว่า เขาคงจะอยู่ในแนว equinox ทั้งคู่ แต่อันนึงเนี่ยเป็น sunrise อีกอันนึงเป็น sunset เข้าใจว่า เขาคงต้องมีวัตถุประสงค์อย่างใดอย่างหนึ่งครับว่าในวัน equinox หรือวันที่หนึ่งแห่งเดือนใจตระนั้น ดวงอาทิตย์จะขึ้นกับตรงกับปราสาทประธาน แล้วในวันเดียวกันนั้น ดวงอาทิตย์จะต้องตกตรงกับปราสาทลูกสองด้าน ฉะนั้นแบบให้ปราสาทลูกเนี่ยหันหน้าเข้าหาทิศตะวันตกแท้ และปราสาทประธานหันหน้าเข้าหาทิศตะวันออกแท้ เข้าใจว่าเพื่อเป็นการยืนยันในวันที่หนึ่งเดือนใจตระดวงอาทิตย์จะขึ้นและตกเป็นเส้นตรงเดียวกันครับ